อุ๊ยเรื่องนี้แซ่บนางเอกเจ้าน้ำตา ถูกแฉหนัก เอ็มมี่แม็กซิมรู้ว่าใคร ตอนนี้โลกออนไลน์มีประเด็นทำชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียว แม้กระทั่งทางด้านเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความปริศนาเมาส์นางเอกสาวรายหนึ่งว่า นางเอกเจ้าน้ำตา เพิ่งเปิดตัวว่ากำลัง in love มีความรักล่าสุดเมาส์กันว่า นางเอกติดผู้ จนทำงานป่วน เทกองหนังฟอร์มยักษ์ ทั้งที่ไป fitting หมดแล้ว เข้าใจแหละว่ารถด่วนขบวนสุดท้าย นานๆมีผู้หลงมาทั้งที เป็นกูก็เท งงงานช่างแม่งค่ะ #คนไม่มีผัวไม่เข้าใจ #อีพิมอยากมีผัว ท่ามกลางชาวเน็ตอยากรู้ว่าใคร ขอคำใบ้ทางด้านเอ็มมี่ อมลวรรณ หรือเอ็มมี่แม็กซิม ได้คอมเมนต์ว่า อ.